สวัสดีครับผมวิชัย สุขอร่ามนะครับผม วันนั้นนี้วันนี้จะพามาเที่ยวสวนทุเรียนสามผู้การนะครับอยู่ตำบลลุ่นสุ่ม อำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผม ครับช่วงนี้ทุเรียนเรากำลังเริ่มติดดอกนะครับผม ประมาณวันนี้ก็วันเป็นวันที่ สิบสี่ มกราคมนะครับผม เริ่มต้นของการออกดอกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อันนี้เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนะครับผมดอกทุเรียนตอนนี้ที่กำลังเบ่งบาน เนี่ยครับผม ดอกเยอะมากปีนี้ติดดอกออกผลดี ก็ เป็นการออกดอกแบบนี้ครับทุกปีประมาณช่วงนี้เป็นการออกดอกแบบธรรมชาตินะครับผม อ่าเดี๋ยวผมจะพาเดินชมไปเรื่อยๆนะครับผม อยู่ติดแม่น้ำแควน้อยนะครับผมอันนี้มีโอกาสมาเที่ยวชมได้นะครับผม ทุเรียนเราอายุ ก็ ปีที่หกนะครับอันนี้ทุเรียนอายุหกปี เริ่มติดดอกออกผลมาได้ปีนี้เข้าปีที่ ที่สามแล้ว เริ่มเยอะมากขึ้นทุเรียนเรามีทั้งหมดประมาณหนึ่งร้อยสามสิบต้น ก็ออกดอกออกผลอยู่ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบต้น ก็มากขึ้นทุกปีนะครับเพราะทุเรียนปลูกแล้ว มันมีเขาเรียก การเกิด ตายไปบ้าง ไม่สมบูรณ์เท่าเท่ากันทุกต้น ไม่เหมือนผลไม้อื่นแต่ก็คล้ายๆกัน นะครับต้นนี้ ช่วงนี้ดอกเยอะหน่อย อันนี้ นะครับผม ต้นนี้ก็เริ่มมีดอกอ่าเดี๋ยวให้ชมต้นนี้ก่อน ต้นนี้ต้นเล็กต้นนี้ต้นนี้สี่ปีกว่าห้าปี ต้นนี้ออกดอกยังเล็กอยู่เลยแต่ดอกเยอะมาก เขาออกดอกตั้งแต่สี่ปี ตอนเขาอายุสี่ปีเขาก็เริ่มให้ดอกปีนี้เป็นดอกปีที่สอง ดูครับเนี่ยเขาเรียกว่า ระยะ ไข่ปลา ทุเรียนเขาจะมี จะมีระยะของการให้ดอกนะครับผมเป็นระยะเริ่มแรกก็เป็นระยะตาปู ตาปูก็มาไข่ปลา มะเขือพวงเล็กมะเขือพวงใหญ่ดอกบาน แล้วก็ ติดลูก ก็ลูกก็เริ่มตั้งแต่ลูกเล็กไป พันเท่ากับพระลูกไข่ไก่อะไรประมาณนั้นก็ว่าไปเรื่อยนะครับผม อ่านี่ครับนี่ให้ดู โอ้ยมือสั่นอ่าครับผม เนี่ยดอกมาต้นนี้ก็กำลังออกดอกปีที่แล้วต้นนี้ติดลูกประมาณสามสิบลูก ปีนี้ก็เริ่มให้ดอก เยอะมากขึ้นแล้วครับ เนี่ยดูดูผมให้ดูระยะดอกตามตามกิ่งครับอันนี้นี่ปลายกิ่งติดตั้งจริงติดตั้งแต่ปลายกิ่งเลยนะ นี่ให้ดูอ่ะกิ่ง ตั้งแต่ปลายกิ่ง ยัน ถึงต้นเลยโคนต้นเลยครับผม จริงๆดอกปลายกิ่งก็ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่เดี๋ยวถึงเวลาเราก็เก็บออกแล้วครับเราเอาเฉพาะดอกที่อยู่ ใกล้ๆลำต้น เพราะดอกปลายกิ่งอย่างเงี้ยกิ่งเล็กๆเงี้ยแล้วติดดอกอย่างเงี้ยมันมัน มันไม่สามารถเลี้ยงลูกได้นะครับผมกิ่งไม่ได้ใหญ่มากอาหารไม่พอเลี้ยงลูก เราก็ต้องเก็บดอกออกทิ้งออกไป ครับพามาดูต้นนี้อ่า ต้นนี้ปีต้นนี้ปีที่แล้วก็ได้เยอะอยู่ หลายสิบลูกอยู่เหมือนกัน เพราะลำต้น หกปีเข้าปีที่เจ็ดเขาก็ถือว่าเขาโตนะ โตลำต้นค่อนข้างใหญ่ นี่ดูทำนี้ครับอ่า โซนนี้ก็ ใหญ่เท่าๆกันหมดโซนนี้ปลูกพร้อมกันแล้วเขา ดินตรงนี้น่าจะดีเพราะว่าเป็นดินริมน้ำ น้ำแม่น้ำเคยท่วมถึง ดินก็จะดีปลูกทุเรียนก็โตเร็ว ดูต้นนี้ก็โต ต้นนี้ก็ต้นใหญ่ครับอายุ เข้าปีที่เจ็ดเหมือนกันก็ใหญ่ ใหญ่สูง เจ็ดปี ตอนนี้ปีที่แล้วก็ เกือบยี่สิบลูกเหมือนกันต้นนี้ ให้ลูกเยอะแต่ต้นนี้ปีที่แล้วได้เยอะสิบได้ตอนนี้จำไม่เลยสิบเจ็ดลูกต้นนี้ แต่ปีนี้ดอกก็ยังไม่เยอะมากเลยไม่รู้เกิดอะไรขึ้นความสมบูรณ์อาจจะไม่เท่าเทียมปีที่แล้ว แต่แต่ก็ดูต่อไปก่อนเพราะว่าเขายังอยู่ในช่วงระยะให้ดอกอยู่ นะครับนี่ เห็นมองเห็นชายน้ำเห็นแม่น้ำ อันนี้เราจะปลูกเรือน ไว้ นั่งดูทุเรียน ดูบรรยากาศริมน้ำอันนั้นมองเห็นแม่น้ำ ไม่ชัดเจนนะครับผมมันไกล ก็ห้าสิบเมตรก็ไม่ไกลมากนะแต่มองไม่เห็น โอเควันนี้ไว้สำหรับท่านนี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยว ทุเรียน อีกสักเดือนเดี๋ยวมารีวิวให้ดูใหม่ โอเคครับผมสวัสดีครับ